ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมกันแล้วก็จะอยู่ในคลิป รีวิวการ์ด ดาบพิฆาตอสูร ชวิง <laughs> นะ มาดูกันว่าผมจะเก็บสะสมได้เยอะแค่ไหนนะไอที่เยอะๆไม่ใช่เลยนะไปปล้นน้องอิงมา นะ ปล้นคือแบบ พวกเราคิดกฎอะไรขึ้นมาเองพอเล่นไปเล่นมามันก็คล้ายๆ Funny Fight เลยทุกคน <laughs> สนุกและงานนี้ ผมยิ่งเล่นเก่งๆอย่างนี้ด้วย เรากำหนดอะไรกันเองหมดเลยนะ อันนี้ทำเล่นๆผมก็ได้มาเยอะเลยแล้วก็บางอันอิงก็ให้บางอันก็ไปเจอที่โรงเรียนเจอรถอยู่นะ ไม่เอาคืนให้เจ้าของเราเอาเก็บไปเองเลยนะทุกคนนะ เพราะไม่รู้เจ้าของเป็นใครไม่ได้สลักชื่อไว้ไม่ได้เขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้มันก็จะดูไม่สวยงามเนาะมา เราพูดมากกันมาเยอะแล้วก่อนที่เราจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนหรืออยากให้ทำอะไรก็อย่า ลืมบอกคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะโอเคมาเรามาดูใบแรกกันเลย เต้าเซนอิสึของเรานั่นเองมีประวัติเขียนให้ข้างล่างด้วยนะทุก ไปศึกษากันเอาเองนะประวัติของเต้าเซนของเรา นะผมไม่ดูแล้วนะ ต่อไปคามาโดะซึมิโอชิ บรรพบุรุษของทันจิโร่นั่นเองนะ ให้ดู ให้อ่านประวัติกันแบบแคปหน้าจอไปอ่านแล้วก็ลบทิ้งประมาณนั้น อันนี้ก็เซนอิสึเหมือนเดิมแต่คนละโมเดลนะทุกคน ข้างหลังการ์ดมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะเดี๋ยว อันนี้อีกแบบหนึ่ง บุราตะคุณบุราตะ ให้ดูประวัติและหน้าตาพิฆาตสุดก็มีนะทุกคน แต่ตรง ดูค่าพลังไอ้นี่คือค่าเลือดไอ้นี่คือค่าพลังค่าพลังโจมตีค่า power นะ ข้างหลังก็จะมีแบบนี้กับแบบนี้ นะสองแบบที่ผมมี โอเค ต่อไป คุณคางายะนะทุกคนบูยาชิกิคางายะ ทุกคนดูเป็นแผลเป็นที่หน้า นะถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นแผลเป็นนี้น่าจะอีนะทุกคนสีชมพูเลยมา มีปอดเขียนข้างๆด้วยนะ ประวัตินี้ก็คือตามของจริงในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะทุกคนไม่ได้เขาไม่ได้เมคขึ้นมาเองนะ ต่อไปพระเอกของเราคามาโดะทันจิโร่นะ นี่ใช้ปาวารีด้วย ตอนนี้ไม่รู้สึกไหนนะทุกคน แต่โมเดลนี้เหมือนตุ๊กตามากเลยอ่ะ มีตาดาบพิฆาตอสูรอยู่ด้วย มันจะมีการ์ดอันนึงที่พังนี่ไง เจอละ เสาหลักเสียของเรานั่นเองอุซุยเทนเย็นดูแบบนี้ เหมือนเป็นรอยขาดนะข้างหลัง ผมเอามาซ่อมนะน้องอิงเขาไม่เอาแล้วนะคนผมก็เลยเอามาไหนๆมันก็เป็นการ์ดเราสามารถซ่อมได้ก็ซ่อมไปเถอะทุกคนนะ ขอให้มันยังมีเขาโครงเดิมก็พอนะ เสาหลัก สุดฉุดฉาดนี่ไงฉุดฉาดแล้ว <laughs> ฉุดฉาดมากเลย เด่นมากเลย นะเสาหลักเสียของเรานะ <laughs> อันนี้ให้ดูการ์ดแบบพิเศษเดี๋ยวเราให้ดูการ์ดแบบอื่นไปเนาะ ซาบิโตะ ของเรานั่นเอง เนี่ยมีรอยแผลเป็นเหมือนที่หน้าเลยหน้ากากนี่ สื่อถึงตัวเขาได้ดีมากเลยน่าสงสารซาบิโตะ โดนต่อยจนหัวเละเลยไออสูรมือมันบอกนะ ไออสูรที่ทันจิโร่ไปสู้ตอนการคัดเลือกเข้าสุดท้าย Final Selection นะทุกคน ต่อไปต้าเซนอีกโมเดลนะสะสม โมเดลของต้าเซนหรือเซนอิสึนั่นเองนะนี่ประวัติก็ไปดูที่ช่วงแรกๆกันนะครับ โห เซนอิสไม่ใช่เซนิต อากาซึมะเซนิสึ มันต้องเซนอิซึ โห แบบอย่างเท่ภาพนี้ ตอนกำลังหลับนะทุกคนในนี้ เสาหลักสุดเย็นชาของเราโทคิโตะมิจิโร่หรือโทกิโตะก็ได้นะ ผมชอบเรียกว่าโทคิโตมากกว่ามันดูเรียกง่ายกว่า เจ้าคนไร้ความรู้สึกเจ้าคน แต่มีความสามารถเฉยเลยแค่2 เดือนก็มาเป็นเสาหลักได้ ต่อไปคุณทามโยะซังของเรานั่นเอง นะ คุณทามโยะ นะนี่กำลังใช้มนต์อสูรโลหิตอยู่ทุกคน ทามโยะซังของเรานั่นเอง แม่บ้านแม่ศรีเรือนอสูรที่ทรยศมุสัน ราชาอสูรนะ อากาซึมะเซนอิสึร่างอีกร่างหนึ่ง สะสมมาได้4ร่างแล้วรู้สึกว่า ชินาสึกาวะซาเนมิ หน้าตาตอนนี้ดูแอดเบลมากเลยนะทุกคน ก็เราอยู่กับดอกฟูจินะ ต่อไปนี่ซาเนมิเหมือนกัน นะ ก็นำนับกันเอาเองนะ ต่อไป ฮิเมจิมะเกียวมิเสาหลักหินผาสุดแข็งแกร่งที่มีความสูงถึง220เซนติเมตรเวลาคาคุชิจะแบกไปหมู่บ้านช่างตีดาบคาคุชิน่าจะต้องช่วยกันหลายคนหน่อย <laughs> โคตรหนักเลยเกียวมีน้ำหนัก100 กว่าโล ให้ดูประวัติ อ่ะแคปหน้าจอกันนะทุกคน เกี้ยวไปอีกใบ ต่อไปเป็นซาเนมิ เป็นอีกโมเดลหนึ่งอะโมเดลพร้อมสู้นะอันนี้ ถือดาบ รอยแผลเป็นเยอะจังเนาะ ชอบนักเหรอรอยแผลเป็นมันเท่ไม่เท่นะ ผมว่าไม่เท่นะ น้องเนสโกะ เนสโกะจัง โอเคแคปหน้าจอแล้วนะ แคปไม่ทันนะ ถ้าแคปไม่ทันก็กอไปดูเอาใบสุดท้ายซูมิโยชิบรรพบุรุษเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ผมก็มีการ์ดแค่นี้แหละ ไปปล้นคนอื่นมานี่ เวฟประมาณนี้อะทุกคน ชึบชึบมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย